ครับ ช่องจำลอง ชาแนล วันนี้ได้มีโอกาส มากาฬสินธุ์และแวะหาดดอกเกตพี่น้อง มาแวะชมเที่ยวหาดดอกเกต หาวังสถานที่ท่องเที่ยว ดังของ จังหวัดกาฬสินธุ์อีกแห่งหนึ่ง เอาบรรยากาศมันเป็นยังไงตอนมันตอนนี้มันเป็นนาฝนครับพี่น้องทั้งสิมีหาด อ่าสิมีทรายหาดบอคือเก่าบอมีบอลเล่นบอเดี๋ยวเราไปลงติดตามไปน้ำกันเลยครับมา ติดตามไปน้ำกันเลย ครับ ติดตามชม ไปน้ำกันเลยว่ามันเป็นจังได บรรยากาศของ เฮามาหาดฮอดอะฮอดหาดดอกเกดแล้วอ่ะ บรรยากาศสวยงาม
เอาแม่ค้า แม่ค้าทางนั้นเขาก็เอาเบอร์โทรไปแล้วไหม
ครับ มาวันนี้พี่น้องก็บ่หลายปานใดหรอกครับ นักท่องเที่ยวก็บ่ทันหลายเนาะมื้อนี้ เพราะว่าหาดมันยังน้อยอยู่ ครับเฮาก็ ครับ เอา หาดดอกเกต เขื่อนลำปาว จังหวัดกาฬสินธุ์ สถานที่ท่องเที่ยว
เป็นที่นั่งมื้อนึงเป็นอาหาร
ครับครับ นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้รู้สึกว่า อ่าหาดก็อยากน้ำกลืนไปหมดแล้ว <laughs> แต่ว่าเฮาก็มันก็ยังมีนักท่องเที่ยวอ่ามาเล่นน้ำมา เล่นมาชมอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าหางบ่ ห่างบ่ทรายหาดหินหาดทรายหมดแล้ว <laughs> อ่าตอนนี้น้ำขึ้นมาหลายไปน้ำ ตรงอยู่ฝั่งทางพี่ ครับ บรรยากาศ ตำบัก
มาเที่ยว ตั้งใจมากิน ตั้งใจมากินข้าว ตั้งใจมากินข้าวจะรับเปล่าเลยครับ
อืม
แซ่บครับ
ปลาเผาไปในเสียมปลาเผา
ปลาเผาหวาน
เอาไปไว้เข้มใส่
ปลาเผากับหวานกุ้งกับหวาน
อืม
มีแต่แนวแซ่บๆเออ
โอเค
เจ้าเป็นได แค่แต่ไปบ่เอาซอยจุมากินนี่ หรือจ้างซอยจุมาลุย อันนี้ก็เลี้ยเฟียแล้ว มากินข้าวกับนายแบบรูปรอ รอถดรอถอดดำเลยนี่พี่น้อง
<laughs>